ได้ไหม
อ๋อต้องเอาอันนี้ถ้วยเดี๋ยว Bella ให้แม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะอันนี้น้ำมันอะไรนะลูก
น้ำมัน องุ่น อ่ะองุ่น ซึ่งไม่อยากจะ
แต่มีส่วนร่วมด้วย
นี่แหละที่เขาใช้น้ำมันช่วยฉันว่านะ Bella มีส่วน
ได้ไหม ไหวไหม รอบนี้พอเป็นตัวไหม
หรือว่าช้อน
ได้อยู่รอบนี้สวยแม่สวย
หรือว่าช้อนเรา
ว้าว
แตกหน่อย
โอเคแตกหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก
พี่อันนี้แล้วเหรอลูก พี่อัดวิดีโอแล้วเหรอคะ
หนูอ่านหรือยัง
ใช่หนูอัดหนูกำลังอัดอยู่นี่
โอเค
หนูแบบว่าอยากช่วยด้วยนะ
โอ้จ้าลูก
อืม อ๋อที่พูดว่าอยากช่วยเมื่อกี้คือมันต้องอยู่ในเดี๋ยวจะอยู่ในวิดีโอใช่ไหม
ไม่ก็เดี๋ยวแค่อยากช่วยหนูอยากช่วยจริงๆนะ
เอาหนูลองทำไหมล่ะลูก
แบบลองทำดู จะอาย
ไม่ต้องอายอายทำไม
อายไหมล่ะเนี่ย แต่ว่าหนูต้องทำอย่างนี้นะลูกหนูต้องแคะ
ต้องทำเหมือนที่แม่ทำนะ
เนี่ยหนูต้องแคะขอบขอบไม่ใช่หนูจิ้มไปตรงกลางเอาแต่ไส้นะลูกเวลาเรากินเราต้องกินทั้งฝาอย่างนี้นะโอเคป่ะ
โอเคโอเค
หนูอย่ามา
ทำแรงๆเลยได้ไม่มีปัญหาเห็นปะ
โอเคโอเค
หนูแคะมันไม่นี่หรอกลูกมันไม่
โอเค ใครถือกล้องอ่ะ
แม่ถือนี่แหละ
อ่ะหนูถือกล้องอ่ะแม่ถือกล้องนะ
โอเคค่ะ
หนูเอาช้อนจุ่มน้ำมันก่อน
ช้อนจุ่มน้ำมันค่ะลูก
อ่ะโอเค อ่ะ
จิ้มไปลึกๆเลยจิ้มเข้าไปลึกๆลึกๆนั่นแหละ จิ้มเข้าไปนานแหละ
เอาให้ติดขอบนะคะลูก
โอเคไม่ทำต้องทำฝั่งนู้น
ทำได้ทุกฝั่งค่ะ
นั่นแหละลูกเอานั่นแหละลูกโอเค
นี่ทำแรงๆเลยทำแรง
ทำแรงๆลูกมันไม่เจ็บค่ะลูกเอา
ไม่หนูรู้แต่ว่าหนูกลัวว่าจะได้เนื้ออีกอะ
ลึกๆเลยค่ะลึกๆเลย
ไม่ถ้าหนูทำลึกๆอ่ะ
ลึกๆเลยลึกๆน่ะจิ้มไอ้นั่นแล้ว
ให้มันถึงเหล็กเลยให้มันถึงเหล็กเลย
มันไม่ถึงเหล็กมันไม่ถึงเหล็กเธอ
นั่นแหละ เกือบแล้วใส่เข้าไปเข้าไป
เกือบสวยแล้วลูกเกือบสวยแล้ว
แล้วทำไมเกิด
มันไม่ถึงเหล็กไงคะลูก
ก็หนูควักหนูต้องควักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เอาให้ถึงเหล็กเลยค่ะลูกถ้าถึงเหล็กแล้วมันก็จะโอเค
ใช่
อ่า
จิ้มไปหาไม่เจอ
เออ
ข้างนอกข้าง
จุ่มไม่ถึงเหล็กเลยค่ะ
ควักไม่ใช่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 
เหมือนอันนั้นไม่ใช่อันนั้นได้แต่ไส้อีกแล้ว
อ่ะ
หนูต้องทำให้ถึงเหล็กไง
หนูทำ
นี่ไง
ลูก
แรงๆแล้วอ่ะ
หนูต้องขูดให้ถึงเหล็กเลย
ไม่ใช่แรงๆความหมายคือหนูอะต้องทำอย่างนี้
ขูดให้ถึงเหล็กค่ะลูก
ให้ถึงเนี่ยจกเข้าไปอย่างนี้
โอเค
จกเข้าไปถึงเหล็กเลย
โอเค
ให้มันถึงเหล็กเลยนะคะไม่ได้อย่างนั้นหนูจับใหม่จับช้อนใหม่
ให้มันถึงเหล็กให้มัน ไม่ได้ ไม่หนูต้องทำแบบนี้แล้วหนูก็ควักอย่างนี้หนูทำอย่างนี้หนูทำอย่างนี้
อ่ะ
อ๋อ
ใช่ นั่นแหละไม่ลึกๆเข้าไปอย่างนี้แค่นี้
ลึกเลยลูกลึกเลย
อย่างนี้ตูบเข้ามาเห็นไหม นั่นแหละเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีก ลึกเข้าไปอีกนั่นแหละเกือบหมดละ
มาลูก มา ใกล้แล้วใกล้แล้วลูกใกล้ได้แล้วเนี่ยใกล้สวยแล้วเห็นป่ะน่ะ
ใกล้แล้วอ่ะ จุ่มเข้าไปอีกจุ่มน้ำมันจุ่ม
เนี่ยหนูอยากเลียจัง
เดี๋ยวแม่สอนก็ได้ค่ะลูกวิชาอย่างนี้
วิชาเรียนเหรอ
วิชาเนี่ยค่ะวิชาแคะขนมครกนะคะอันนี้ผสมค่ะ
ได้
อันนี้ผสมแล้วแม่ก็แคะ โอเคแม่ stop นะคะลูก
ไม่อย่างนี้
เกือบ3 นาทีแล้วค่ะลูก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เกือบ3 นาทีแล้วค่ะ
ควักอย่างนี้
อ่ะ stop ก่อน
อย่างนี้
stop ก่อน
ไม่หนูต้องทำอย่างนี้หนูต้องมือหนูต้องคว่ำ
อ่ะเดี๋ยว